Mad Max ภาพยนตร์แอคชั่นสัญชาติออสเตรเลีย ปี 1979 ที่มีธีมหลังวันโลกาวินาศได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับโรงภาพยนตร์ และนิยามใหม่ให้กับแนวหนังประเภทนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้พาเราไปสู่โลกอนาคตที่กำลังจะล่มสลายกฎหมาย ไม่มีความหมายทรัพยากรเหลือน้อยเต็มที่จากความโกลาหลแม็กซ์ร็อกการแทนสกี้ตำรวจผู้ยึดมั่นในความเป็นมนุษย์ ท่ามกลางความบ้าคลั่งได้ปรากฏตัวขึ้น แม็กซ์เป็นสมาชิกของหน่วย Main Force Patrol ซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายของความเสงเรียบร้อยในสังคมที่กำลังพังทลาย เขาออกลาดตระเวนไปตามถนนที่รกร้าง ต่อสู้กับแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ซีมากินเกรียวกราด แต่แล้วโลกของแม็กซ์ก็กำลังจะพังทลายลง แก๊งอันธพาลที่โหดเหี้ยมนำโดยชายไร้หัวใจที่รู้จักกันในนาม โทคัตเตโอ ได้โจมตีแม็กซ์และครอบครัวของเขา ความรุนแรงที่น่าสยดสยองนี้ผลักดันให้แม็กซ์ไปสู่จุดแตกหัก ตำรวจผู้นั้นได้หายไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือสามีและพ่อที่โศกสลา ซึ่งถูกครอบงำด้วยความแค้น นี่คือการเปลี่ยนแปลงของแม็กซ์จากสัญลักษณ์แห่งกฎหมาย ไปสู่เครื่องมือแห่งความแค้นที่ชอบธรรม เขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนัง ขึ้นรถอินเตอร์เซปเตอร์สีดำของเขา และมุ่งหน้าสู่ดินแดนรกร้าง เพื่อตามหาคนที่พรากทุกสิ่งไปจากเขา เบื้องหลัง Mad Max คือผู้กำกับแสถวย ที่ไม่มีใครรู้จัก ชื่อจอร์จมิลเลอร์ ซึ่งเป็นแพทย์มีวิสัยทัศน์สำหรับภาพยนตร์แอคชั่น ที่โหดร้ายและทรงพลัง ซึ่งไม่เหมือนกับที่เคยมีมาก่อน เขาร่วมมือกับนักเขียนบทเจมส์แมคคอสแลนด์และร่วมกันสร้างเรื่องราวที่มืดมน แต่มีเซนวิสัยทัศน์ของพวกเขา มีชีวิตขึ้นมาโดยนักแสดงที่ไม่มีใครรู้จักในตอนนั้น นั่นคือเมลกิบสันโดยรูปลักษณ์ที่บึกบึนและเซินที่ไม่อาจปฏิเสธได้ กิบสันจึงสวมบทบาทการเปลี่ยนแปลงของแม็กซ์ให้กลายเป็นนักรบที่กระหายการแค้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างด้วยงบประมาณที่จำกัด และทีมผู้สร้างได้ใช้ความฉลาดและความมุ่งมั่นในการทำให้วิสัยทัศน์ของพวกเขาเป็นจริง ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพยนตร์ที่อิบเถื่อนและโหดร้าย ซึ่งทั้งน่าตกใจและน่าหลงใหลสำหรับผู้ชม แม้จะมีงบประมาณน้อย Mad Max ก็กลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูง ในเวลานั้น มันกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำกำไรได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งทำให้มิลเลอร์และกิบสันโด่งดังไปทั่วโลก ความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ปูทางไปสู่แฟรนไชส์ที่ขยายออกไปหลายทศวรรษและมีภาคต่อมากมาย Mad Max ให้ความสำคัญกับรถยนต์พอกับตัวละครรถยนต์ ไม่ใช่แค่พาหนะ พวกมันเป็นส่วนเสริมของตัวละครสะท้อนบุคลิกและสถานะของพวกเขาโลกใหม่ ที่โหดร้ายนี้ รถ Interceptor สีดำของ Max ซึ่งเป็น Ford Falcon XBGT 3 X ที่ถูกปรับแต่ง กลายเป็นสัญลักษณ์ของภาพยนตร์และแฟรนไชส์ทั้งหมด สัตว์ร้ายที่ติดตั้งซูเปอร์ชาร์เจอร์คันนี้ พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์คำราม และรูปลักษณ์ที่น่าเกรงขาม สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของแม็กซ์ให้กลายเป็นพลังแห่งธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฝ่ายร้ายก็มีรถยนต์ที่น่าจดจำเช่นกัน แก๊งของโทคัตเตอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ได้รับการปรับแต่งสร้างความหวาดกลัวบนท้องถนนด้วยความเร็วและความโหดเหี้ยมของพวกเขา รถยนต์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ เครื่องจักรกันพวก มันเป็นตัวแทนของอิสรภาพอำนาจและการอยู่รอดในโลก ที่น้ำมันมีค่ามากกว่าทองคำ เสียงคำรามของเครื่องยนต์คือเสียงร้องแห่งสงคราม เป็นการท้าทายเป็นความพยายามอย่างยิ่งยวด ที่จะมีชีวิตรอดท่ามกลางความโกลาหล Mad Max ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์แอคชั่นที่มันสุดขีด มันเป็นบทวิจารณ์ที่เฉียบคมเกี่ยวกับการล่มสลายของสังคม การขาดแคลนทรัพยากร และเส้นแบ่งบางจันระหว่างอารยธรรม และความป่าเถื่อน แกนของภาพยนตร์เรื่องนี้ฝังลึกอยู่ในใจผู้ชม สะท้อนถึงความกลัวต่ออนาคต และความเปราะบางของความสงบเรียบร้อย ภาพยนตร์เรื่องนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อวงการภาพยนตร์ของออสเตรเลีย มันช่วยให้เกิดกระแสใหม่ของภาพยนตร์แนวออสเตรเลีย พิสูจน์ให้เห็นว่าผลงานการผลิตในประเทศ สามารถประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติได้ ได้สร้างแฟรนไชส์ที่ยังคงสำรวจฉากหลังวันโลกาวินาศอย่างต่อเนื่อง โดยแต่ละภาคต่อได้ต่อยอดตำนานจากภาพยนตร์ภาคแรก แม้ว่าในตอนแรกจะได้รับเสียงวิจารณ์ที่หลากหลายจากนักวิจารณ์ แต่ปัจจุบัน Mad Max ถือเป็นภาพยนตร์คลาสสิก อิทธิพลของภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถเห็นได้ในผลงานอื่นๆ มากมาย ตั้งแต่ภาพยนตร์และรายการทีวี ไปจนถึงวิดีโอเกมและหนังสือการ์ตูน ความดิบเถื่อน ตัวละครที่น่าจดจำ และแกนเรื่องที่กระตุ้นความคิดยังคงดังก้องอยู่ในใจผู้ชม จนถึงทุกวันนี้ ยืนยันตำแหน่งของมันในฐานะภาพยนตร์ที่เป็นสัญลักษณ์ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์